ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่กับผมสมพาน สัตยวันนะครับ วันนี้พามาเข้าวัดครับวัดห้วยน้ำซับหรือว่าวัดพระธาตุวาโย จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอสนามชัยเขตนะครับ ก็เป็นวัดที่กำลัง เป็นที่พูดถึงนะครับเนื่องจากมี หลวงพ่อปลดหนี้แล้วก็ มีพระธาตุที่สวยงามนะครับก็คือพระธาตุวาโยเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ก่อนอื่นต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนนะสำหรับการที่จะเข้ามาในเขตของพระธาตุวาโยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันก่อนครับ สำหรับประวัติของวัดห้วยน้ำซับหรือว่าวัดพระธาตุวาโยนี้ หลายๆท่านก็คงจะพอรู้นะครับ ก็คงจะไม่ได้ บรรยายในวันนี้นะเนื่องจากถ้าบรรยายก็อาจจะยาวมากเนี่ยครับเป็นพระธาตุที่สวยงามมากนะครับ คร่าวๆก็คือจะมีเป็นระฆังสามชั้นนะครับแล้วก็แต่ละชั้นก็จะประดับด้วยกระเบื้องสามสีนะ ชั้นละสีทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมานะครับภายในก็มี พระพุทธรูป อยู่ เยอะเลยนะครับแล้วก็ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชั้นบนกันนะครับเพราะว่าจะมีบันไดเวียนขึ้นไปชั้นบนด้วยนะ แต่วันนี้คงจะขึ้นไปได้แค่ชั้นสองนะครับเนื่องจากว่า ชั้นบนสุดจะเปิดให้เข้าชมเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์วันนี้ผมมาในวันธรรมดานะวันพุธครับ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยว นี่ครับภายใน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดูครับ ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดเล็กๆแคบๆแบบนี้นะแล้วก็สูงชันมาก คนสูงอายุนี่ขึ้นไม่ได้แน่ๆเลยผมว่า มองลงมาด้านล่างสวยงามมากครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ นี่ครับทางชันแล้วก็แคบจริง นี่เดินสวนกันแทบไม่ได้เลยนะ วันนี้เราก็ได้มาไหว้พระแล้วก็ได้มาเที่ยวนะครับ ที่วัดพระธาตุวาโย นี่ครับขึ้นไปข้างบนก็จะมองลงมาจะเขาเขาจะเป็นบานเกล็ดแบบนี้นะแล้วก็เรามองลงมาสามารถเห็น วิวทิวทัศน์ได้กว้างไกลทีเดียว นี่ครับ ชั้นบนชั้นสองนะครับ ครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันต่อครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับ วัดพระธาตุวาโยหรือว่าวัดห้วยน้ำซับแห่งนี้ครับ ขออนุญาตลงข้างล่างนะนี่ครับมองไปข้างนอกอีกที รถเยอะเลยวันนี้ขนาดวันธรรมดานะครับวันนี้วันพุธ เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันนะครับนี่ เพื่อที่จะไปไหว้ หลวงพ่อปลดหนี้นะ อยู่วิหารด้านหลังนี่เอง นี่ครับ ก็มารอแล้วก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนเสร็จก็มานี่ครับมาด้านหลังก็จะเป็นวิหารของหลวงพ่อปลดหนี้นะ คนเยอะเลยครับวันนี้ขนาดวันธรรมดานะครับวันพุธนะครับวันนี้ นี่ครับ วิหารหลวงพ่อปลดหนี้อยู่ด้านหลังนี้เอง แล้วก็เป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวหรือว่า ผู้ที่ มีจิตศรัทธานะจะมาอยู่กันเยอะเลยครับที่นี่จุดนี้ และแน่นอน <laughs> ก็จะมี แผงขายลอตเตอรี่ให้เสี่ยงโชคกันอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ แล้วก็เยอะด้วยเดี๋ยวผมเดินไปอีกที เดี๋ยวเราไป หลวงพ่อใหญ่ประทานพรกันครับนี่ครับ เดินมาอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมข้างบนด้วย สำหรับหลวงพ่อใหญ่ประทานพรก็คือ มีความเชื่อกันนะว่าใครที่โยนเหรียญขึ้นไปบนพระหัตถ์ของ หลวงพ่อใหญ่ได้นะจะมีโชคมีลาภนะครับนี่ครับก็จะโยนกันแบบนี้ ก็โยนให้ได้นะครับ ผมก็โยนได้นะไม่ได้ก็ต้องโยนให้ได้ครับ ก็โยนจนกว่าจะได้เนาะ แต่ใช้แรงมากเลยนะเนื่องจากสูงมากครับ หลวงพ่อใหญ่ประทานพร นี่ดวงอาทิตย์ ตอนนี้เกือบเที่ยงครับ ทุกคนก็ตั้งใจโยนเหรียญกันครับ นี่ครับใครจะมารีบมานะถ้าพระหัตถ์ ของ หลวงพ่อใหญ่เต็มแล้วท่านก็จะไม่รับอีกแล้วนะ <laughs> เนื่องจากว่า ก็จะหล่นลงมานะครับ
เข้าไปแล้ว
คนเยอะเลยครับวันนี้ มองไปไกลๆ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันจะเป็น อนุสรณ์ท้าว
อะไรหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
แสนคำฟ้านะครับ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผู้ก่อตั้ง เมืองวาโยนะ ก็จะมีอนุสรณ์สถานตรงนี้ครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะมี เหมือนเป็นเป็นบึงเป็นคลองนะแล้วก็จะมีปลา ให้อาหารปลาได้ครับอยู่ด้านหน้านี้เอง มีศาลาพักกลางน้ำด้วยนะ ร่มรื่นดีครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปอีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอ่างลาดกระทิงครับ เป็นอ่างเก็บน้ำนะ สำหรับท่านที่จะมาปล่อยปลา ปล่อยกบก็ที่นี่ครับ นี่เพิ่งลอยกระทงมา ก็อาจจะยังมีเศษกระทงอยู่นะ ลอยกระทงวันที่สิบเก้านี่เองครับ แล้วก็เราจะเห็นปลานะ ส่วนมากก็เป็นปลาที่เขาเลี้ยงนี่แหละ แล้วก็มีคนซื้อมาปล่อยนะครับ แล้วก็จะเห็นกบเห็นไหมครับ กบนี่เอามาปล่อยน่าจะเป็นกบเลี้ยงนะ เอามาปล่อยไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ ก็อย่างว่าเนาะ ทั้งปลาทั้งกบก็น่าจะผ่านการเลี้ยงมาครับ เอามาปล่อยตามธรรมชาติก็ไม่รู้เขาจะอยู่ได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็แล้วแต่ครับอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นที่พักผ่อนนี่แหละครับ มีซุ้มให้นั่งแล้วก็อากาศเย็นสบายครับ อยู่ริมอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงที่นี่ หลังจากเราดูอ่างเก็บน้ำเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอีกทีครับ น้ำก็เรียกว่าใสเนี่ยครับ น้ำใสทีเดียวและอยู่ใกล้ๆกันที่นี่ครับ ก็จะมีร้านค้าขายสินค้ามากมาย แล้วก็จะมีแน่นอนนะครับ ก็คือที่เสี่ยงโชคนะ <laughs> สำหรับใครที่มานะ ก็เสี่ยงโชคได้ครับ มีร้านค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเยอะมากรอบเลยครับ มีทุกจุด เกือบทุกจุดในวัดนี่ครับ รอบเลยนี่อีกมุมหนึ่ง วันนี้อยู่กับผมสมพาน สัตยวันนะครับ พามาเที่ยววัดห้วยน้ำซับหรือว่าวัดพระธาตุวาโยครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ มาเป็นเพื่อนกันในช่อง YouTube นี่ก็คือ ร้านค้าที่ซื้อปลาไปปล่อยที่ อ่างเก็บน้ำลาดกระทิงครับ แล้วก็อยู่ใกล้กันก็จะเป็นวิหาร ท้าวชมพูนาคราชนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง จุดนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้มีจิตศรัทธานะ มา ไหว้ขอพรเยอะเหมือนกันครับ วิหารท้าวชมพูนาคราช คนเยอะเลยครับ กำลังเป็นวัดที่ อ่า เป็นวัดที่กำลังมีชื่อเสียงนะ สำหรับวัดห้วยน้ำซับ หรือว่าวัดพระธาตุวาโย นี่ครับ สินค้ามากมายขาย รอบเลย ขนุนเยอะเลยครับ มีหลายร้าน ตั้งแต่ทางเข้าเลยนะ ร้านค้าก็เยอะ แล้วก็คนเยอะด้วยครับ ให้ชมบรรยากาศรอบๆครับ วันนี้ มองไปไกล พระธาตุวาโยสวยงามมากครับ ครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ต้องการเดินทางมาก็ ที่นี่ห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ทางวัดมีที่จอดรถให้บริการเยอะเลยเนื่องจาก สถานที่กว้างขวางนะครับ พื้นที่กว้างขวาง เนื่องจากไม่ใช่เป็นวัดที่อยู่ในชุมชนนะ เมื่อก่อนเคยเป็นสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมมาก่อนนะครับ แล้วก็ ยกระดับขึ้นมาเป็นวัด ก็เลยมีพื้นที่เยอะ แล้วก็มี ลานจอดรถหรือว่าพื้นที่ให้จอดรถ น่าจะ ได้หลายร้อยคันครับ หรือไม่ก็จอดตามบริเวณพื้นที่ต่างๆแบบนี้ครับ มีพื้นที่กว้างขวางนะ แล้วก็เป็น มีต้นไม้ร่มรื่นแบบนี้ครับ เดินทางมาก็ไม่ลำบากอะไรนะครับ ถนน ทางหลวงชนบทหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็ อาจจะมี ทางเข้าอาจจะ มีบางช่วงที่รถอาจจะติดบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ไกลครับ ทางวัดอยู่ติดถนนเลย ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตาม แล้วก็รับชมในวันนี้ อยู่กับผมสมพันธ์สัจวัน อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็จะได้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
องค์พระธาตุนะครับไปเข้าไปได้เลยนะครับ หลวงพ่อครับผมครับ ให้ไปเข้าแถวที่ไปที่ที่สีฟ้านะครับ